ไปดูรถที่สี่คิ้ว อะไรกันเนี้ย เหลืออีกตั้ง ยี่สิบสองโลนะเนี่ย ไปดูรถคลองไผ่นะครับ มันเหลืออีกเหลือระยะทางยี่สิบกิโลอะ ยี่สิบสองกิโล เป็นแบบนี้ทั้งนั้นเลยมั้งเนี่ย โอ้ ทางดินแดงเลย <laughs> เอาไป ถึงไหนถึงกัน มาถึงรถแล้วนะครับ คันนี้ก็จะเป็น คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด รู้สึกว่าจะประมาณปี หกสอง นะครับ เจ้าของมีความประสงค์ต้องการอยากจะขายนะ พอดีมีหลายคัน บี ยี่สิบสี่ มี เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับ ไปต่อไม่ไหวคันนี้ก็สภาพก็ดีนะครับ เป็นรถไล่แท้ๆเลย อยู่ทางสีคิ้วนะ คันนี้ก็โดยรวมแล้วก็เดิมดีนะครับ อาจจะมีรอยเปิดรอยแกะบ้าง เช่นคอตั้งนะครับ ก็เคยเปิดมาแล้ว ด้านท้ายก็จะมีสนิมนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้พวกอ่าเขาชอบวางอุปกรณ์ เช่นมีด หรือว่าพวกสลักพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเป็นสนิม ด้านท้ายก็ไม่เคยเปิดไม่เคยแกะนะครับ สะโพกซ้ายขวาเดิมๆ ฝาให้เดิมๆ พี ที โอ นี่ใช้เคยตัดแค่ต้นมันนะครับ ในจุดของล้อนี่ก็มาร์กเดิมก็ยังอยู่ คลัตช์นี่เคยตัดมาแล้วนะคันนี้ผมรู้สึกว่าจะเคยตัดมาแล้ว นะครับ ก็สวยยังสวยอยู่นะครับ ส่วนตรงนี้ไม่เคยตัดเลย เนี่ยคอตั้งไม่เคยตัดเลยนะครับ พวกคันชักคันส่งสภาพเดิมดีมากๆเลยนะครับคันนี้อ่าปั๊มน้ำเดิมนะรถคันนี้ อยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์นะครับ เครื่องไม่เคยเปิดไม่เคยแกะเลยนะในส่วนของเครื่องยนต์ คือถ้าเกิดว่าใครซื้อคันนี้ผมก็รับประกันเครื่องยนต์ให้ด้วยนะครับรถอยู่ในสภาพสมบูรณ์เพราะว่าเขาใช้งานอยู่นะครับ แต่สาเหตุหลักที่ต้องการอยากจะขาย เพราะว่า มีภาระต้องใช้เงินนะครับ เพราะว่ามี เอ็ม ยู สี่เก้า อีกคันหนึ่งแล้วก็มี บี ยี่สิบสี่ นะครับ ใครที่ต้องการอยากจะขายรถนะครับ ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สาม นุรถไถมือสองครับ ผมดูรถทั่วประเทศเลยเลยนะครับ ยังไงก็สนใจติดต่อมาได้เลยครับ ขอบคุณครับ